อยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วง
ชุ่ม
วิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าโดยประภารัตน์ ศิริรัตน์ชูกลิ่น
สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครอง เรามีป่าไม้ สอง บัว ไรนาสดใส ฟ้า โบราณสถาน ส่งน้ำประเทือนเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบช่วงของวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้ากับท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นนะครับ วันนี้มาที่ห้องส่งนะ
ที่ห้องส่งค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงเที่ยงก็จะบินไปกรุงเทพนะคะ ไป พบท่านรัฐมนตรีช่วยวันนี้
ครับ
ได้ให้หัวข้อมาในไลน์ของรายการนะคะ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากเลย เพราะว่าเป็นถือว่าท่านเป็นเจ้านายนะคะ ของรัฐบาลที่แล้วนะคะ เผอิญ เราก็จะพูดถึงเรื่องความภูมิใจของชาวอีสานนะคะ ที่เรามี รองหัวหน้าพรรค ที่ตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็นแกนนำคือรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คือท่านไชยาพรหมมา
ครับ
ท่านนอกจากเป็นคนอีสานก็คืออีสานเหนือด้วยใกล้บ้านเรานิดเดียว
ครับหนองบัวใช่ไหมฮะ
อุดรหนองบัว
อ่าฮะ
ลุ่มภูนะคะ
ครับ
จริงๆพี่เนี่ยรู้จักท่านไชยามานานมากแล้วตั้งแต่สมัยมี โอกาสได้เข้าไปเป็นคุณนายในอำเภอนาหวังแล้วก็อยู่หนองบัวลำพูประมาณ4 ปีก็ตอนนั้นท่านก็น่าจะเป็นสสใหม่ๆนะคะ
ครับ
ก็ ตอนนี้ท่านเป็นสสมาถึง8 สมัยแล้วนะคะและเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วย
ครับ
นะคะ
ครับ
คราวนี้ ท่านตอนนี้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องท่านกันว่าความสนใจท่านเป็นยังไงนะคะ
ครับ
ว่าแล้ว กระทรวงนี้ก็เป็นกระทรวงที่มี3หล่อ3หนุ่ม3มุมแน่
ครับ
ท่านรัฐมนตรีก็ว่าการก็หล่อไปมุมหนึ่ง
อ่า
ท่านอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยก็หล่ออีกมุมหนึ่งส่วนเจ้านายเรานะคะท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการ
ครับ
ท่านไชยาพรหมมาก็อีกหล่อไปอีกมุมหนึ่งนะคะ ท่านเนี่ยคุมอยู่4กรมนะคะ
ครับ
คือกรมสำคัญสำคัญทั้งนั้นที่เกี่ยวกับปากท้องประชาชนคือ1กรมปศุสัตว์ นะบ้านเราเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรกันเยอะแยะไปหมดเนาะ
ครับ
ปศุสัตว์ทั้งหลายแหละ2ฝนหลวงและการบินการเกษตร
ครับ
ถ้าไม่มีน้ำเดี๋ยวนี้เขาเลิกแห่นางแมวแล้วแมวตายหมด ต้องฝนหลวงมาเลย
ครับ
ฝนนี้ก็ไม่ได้แบบคนเข้าใจว่า ฝนหลวงโปรยปั๊บต้องนั่นไม่ใช่นะมันจะต้องมี
มีเมฆมีไอน้ำครับผมมีความชื้นเนี่ยนะฮะ
เมฆมีอะไรบ้างเพียงแต่ว่า เรา พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยพระ นะคะท่านทรงมีพระเป็นเรียกว่า อัจฉริยะล้ำเลิศในโลกนี้เลยก็ว่าได้นะคะท่านก็เอาสารเคมีบางอย่างเนี่ยให้ฝนหลวงเนี่ยจริงๆนักบินกรมฝนหลวงเพื่อนพี่รุ่นพี่นะคะเกษตรพี่จบเกษตร
ครับ
KU 36ก็มีรุ่นพี่ KU 33นี่เคยเป็นอธิบดีท่านบอกเสี่ยงนะตุ๊กพี่ขึ้นไปน่ะมีโอกาสที่ฟ้ามันจะผ่า
อ่า
ไอ้เครื่องบินเนี่ยไม่ได้ไปเปล่าๆเนี่ยแล้วก็เทลงมาสารเคมีชนิดนี้ก็จะไปกระตุ้นให้ก้อนเมฆที่สมมติจะตกอีก20วันมาตกวันนี้
ครับ ครับ
แล้วเราก็ไล่เมฆมาตกในพื้นที่ที่เราต้องการได้นี่ถือว่าเป็นอัจฉริยภาพของโลกนี้เลยนะ
เอ่อ ที่ ครับที่พระองค์ท่านว่า เลี้ยงให้อ้วนแล้วโจมตีอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ท่านแบบท่านมีอารมณ์ขันมากๆเดี๋ยวไอ้เมฆมันอ้ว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 นแล้วก็โจมตีเปี้ยงลงไปก็ปล่อยลงมาในน้ำนะคะแล้วการบินการเกษตรกรมที่3ก็คือกรมหม่อนไหม
<laughs> ครับ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตพี่ตุ๊กมากเลยเพราะว่าพี่กำลังทำเรื่องที่จะไป ยูเนสโกคือเรื่อง หม่อน ไหมหม่อนไหมผ้าไหมที่เกี่ยวกับนาคาเนี่ย
ครับ
นาค แล้วก็เนี่ยเราสีเทพเพิ่งได้ไปเราก็อยากใช้บ้างนะ
อืม ครับ
แล้วก็ตำนานพระอุรังคธาตุซึ่งเป็นวัฒนธรรมสองฝั่งสองประเทศขึ้นไปก็จะแบบเข้าทางด่วนอะไรเงี้ย
ครับ
อันสุดท้ายที่สำคัญที่พี่พูดมาตลอดตั้งแต่คราวที่แล้วก็คืออสค
อ่า
คือองค์การส่งเสริมโคนม
ครับ
ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะคะแต่ก่อนคนไทยเตี้ยนะ
อืม
แล้วก็ไม่หล่อสวยเป็นอย่างนี้หรอกแต่เราก็ได้พระอัจฉริยภาพของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ที่ท่านมองเล็งเห็นถึงนมจำได้ไหมคะรอบที่แล้วที่เราพูดถึง
ครับ
ท่านเยี่ยมท่านยอดเอกสิทธิ์ซึ่งเป็นพ่อลูกของพระปฐมเทวาภิบาล
ครับ
ลูกชายคนเดียวเลยแล้วก็เป็นพ่อของดร.สุทธิพรปฐมเทวาภิบาล
ครับ
สุดหล่อของเรานะคะ
ครับ
มาออกรายการหลายครั้งมากเลย <laughs> ไม่อยากนั่งใกล้รู้สึกเราเตี้ยไปท่านสูงมากนะคะคราวนี้4อย่างเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเรามาดูถึงประวัติฟังถึงประวัติท่านไชยาพรหมานิดนึงนะคะ
ครับ
จริงๆตัวท่านเองเนี่ยดูอ่อนเยาว์มากเลยนะพี่มาดูประวัติท่านแล้วตกใจเอ๊ะทำไมท่านเกิดเมื่อวันที่26มกราคม2503อายุไล่ๆพี่ตุ๊กเลยจะไปหน้าเด็กจังเนาะท่านรัฐมนตรีจะได้ดีใจแล้วนี้จะส่งให้ท่านด้วยนะรายการเนี่ยนะคะเกิดที่ไหนที่อำเภอภูเวียง ไดโนเสาร์เลยขอนแก่นเป็นบุตรของนายพิจิตรและนางบัวไหลพรหมมาสำเร็จการศึกษาบริหารธุรกิจบัญชีนะจบบัญชีเหมือนพี่ด้วย
ครับ
นี่หน้าท่านเก่งแบบคำนวณนู่นนี่นั่นจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงแต่พี่ตุ๊กเนี่ยจบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ KU 36และนิด้าคือ
อืม
สถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์ก็ของที่ธรรมศาสตร์ไปสร้างนิด้าเนี่ยสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ที่อยู่บางกะปิ
ครับ
เราเรียกว่านิด้าภาษาสั้นๆจริงๆท่านก็จบทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์รปศนะ แล้วก็ครอบครัวสมรสกับ คุณอัญชลีพรหมมานามสกุลเดิมคือเทือกตะพวกตะตะทั้งหลายแหล่นี่พี่เพิ่งไปงานวันเกิดของเพื่อนที่ชื่อปิยะตะวิชัยมาพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยนั้นท่านจะเกษียณด้วยที่วัดวิชัยญาตินะก็ตะเหมือนกันถ้ามีตะนี่คือคนทางเหนือเนาะถูกไหมคะมีบุตรสาวเพียงคนเดียวคือนางสาวอธิษฐานพรหมมาชื่อเพราะมากเลยอธิษฐาน
ครับ
เราจะทำอะไรต้องอธิษฐานนะไม่อธิษฐานไม่ได้ดิ <laughs> ใช่ไหมคะคุณออสคราวนี้
ครับ
ท่านเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพรรค เพื่อไทย นะคะได้รับเลือกเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อปี 2563 นะคะเดิมเนี่ยท่านมาจากไหนนะคะท่านมาจากตั้งแต่ปี 35 มันมี 35/1 /2 พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะเป็นการเลือกตั้ง2ครั้งครั้งแรกท่านสังกัดพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ครั้งที่2ก็มาพรรคชาติพัฒนา ต่อมา 2538 ได้เป็นสมาชิกตอนนั้นเราแยกหนองบัวลำพูออกมาจากอุดรละ
ครับ
แสดงว่าเดิมท่านเป็นคนอุดรคือเกิดภูเวียงอยู่กับไดโนเสาร์
ครับ
ย้ายมาอุดรก็แยกมาเป็นหนองบัวลำพูไปไดโนเสาร์เหมือนเดิมน่ะ
อืม
มันมีไดโนเสาร์เดินอยู่ข้าง ตรงทางเข้าหนองบัวลำพูได้เคยไปไหม เขาบอกว่าระวังชนไดโนเสาร์นะคะ แค่นี้ท่านได้รับเลือกตั้งเป็นสมัยที่4สังกัดพรรคเสรีธรรม ต่อมาได้ยุบพรรครวมกับพรรคไทยรักไทยท่านไชยาพรหมมาท่านรัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็เลยย้ายมาสังกัดพรรคไทยรักไทยได้รับเลือกตั้ง 2548 2550 พรรคพลังประชาชนและ 2554 สังกัดพรรคเพื่อไทย และก็เป็นอยู่พรรคเพื่อไทยเรื่อยมานะคะ ในปี 2554 ท่านไชยาได้รับเลือกตั้งได้รับแต่งตั้งเป็นประธานกรรมาธิการการเงินการคลังการธนาคารและสถาบันการเงินสภาผู้แทนราษฎรเป็นต้นจบบัญชีเนาะในปี 2562 เป็นประธานกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณ และ 2563 ก็ได้แต่งตั้งเป็นกรรมการสถาบันพระปกเกล้านะคะแล้วก็ปี 2563 ได้รับเลือกตั้งจากที่ประชุมใหญ่ เป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและณขณะนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง ถูกงาน 2566 ถาม มาว่าทำไมพี่ตุ๊กถึงเอาหัวข้อนี้ของท่านเนี่ยมาคุยนะคะพี่เพิ่งไป น้อมพบกราบพบท่านเมื่อวันจันทร์ที่แล้ว จริงๆน่ะ จะต้องไปวันอังคารเนี่ยเป็นวันประชุมครม.แต่เนื่องจากท่านนายกจะต้องไป UN ที่เนี่ยตอนนี้อยู่อเมริกา
ครับ
ก็เลยประชุมวันจันทร์พี่ก็เลยไปเช้าแล้วก็ไปเจอท่านบ่ายก็ได้ น้อมพบท่านเรียบร้อยนะคะแต่พี่ตุ๊กเนี่ยเคยเป็นลูกน้องท่านมาก่อนนะคะโดยได้รับ เลือกแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษา การพิจารณางบประมาณเพื่อการจัดตั้งธนาคารเพื่อพระพุทธศาสนา
อืมครับ
ธนาคารที่อิสลามเรามีแล้วนะคุณออน
ครับ
แต่ตอนนี้เราก็ตั้งธนาคารพระพุทธมันจะได้มีไม่มีเงินทอนเงินอะไรเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วพระเองก็ต้องการอย่างยกตัวอย่างง่ายๆวัดที่ผู้ทรงศีลที่อยู่พี่เคารพนับถือของพี่ตุ๊กเนี่ยอยู่ข้างโรงแรมชื่อวัดจอมมณี ก็ทำได้หน่อยนึงเอารอ กฐินพี่ตุ๊กเอากฐินมาเด้อกฐินหน้ากฐินนู้นอะไรเงี้ย
ครับ
คราวนี้ ก็เลยว่า ถ้าเรามีธนาคารพุทธศาสนามันให้กู้ได้ พระเณรก็มากู้ไปสร้างนี้แล้วก็เอามาคืน อาจจะดอก 1% เหมือนยังไม่รู้เลยคิดกันเราก็ตั้งธนาคารพุทธศาสนาเอาไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะคะ ก็ จบไปตั้งแต่รัฐบาลจบไปแล้วก็เลือกตั้งพี่ตุ๊กก็เราก็โหวตกันแล้วว่าจะมีการ เลือกตั้งธนาคาร เพื่อพระพุทธศาสนานะคะก็จะมีคนหนองคายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นพี่นะคะท่านน่าภาคภูมิใจท่านมากท่านเคยมาออกรายการเราแล้วชื่อศาสตราจารย์ดร.ถาปนาบุญล่า
อ๋อ ครับ
คนสีเชียงใหม่จำได้ไหมคะ
ครับครับ
ที่มานั่งข้างๆพี่ตุ๊กน่ะ
ครับ
แล้วก็มีพี่นี่แหละนะคะคนอื่นก็น่าจะไม่ใช่คนหนองคายนะคะคราวนี้ กลับมาถึงเรื่องนี้ท่านทำอะไรบ้างพี่ก็ไปพบท่านและท่านก็ บอกว่าคือตอนนี้บริษัทที่ชื่อHealth and Natural ซึ่งพี่กับคุณหมอแอนลูกสาวเนี่ย ได้เป็นเจ้าของก็จดมานานแล้วมัน20 ปีก่อน เรา กะว่าจะตั้งลูกสาวตอนนั้นคุณสามีพี่เป็นหมอนะคุณหมอตันใจเรากะว่าที่อเมริกาเนี่ยเรามีสยามโพลีคลินิกมันเป็นโพลีคลินิกสำหรับมันไม่ใช่โรงพยาบาลนะคะก็คือเราไม่มีพักค้างก็เอาคลินิกต่างๆ specialize มาไว้ด้วยกันที่นี่เราก็มีอาคารอยู่ตรงข้ามรอยัลแม่โขงเราก็ตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาแต่ตอนนี้ก็มีคุณเดชาสลาลัยซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะมาชวนกันว่าเอ้ยเราทำเรื่องนมดีกว่า เพราะว่าหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูเลยเนี่ย ไม่มีฐานนมของตัวเองเลยนะ เราจะต้องขนนมมาไกลมากเลย
ครับ
จากแถวปากช่องนะ
อืม
นมมาไกลขนาดนั้นมีโอกาสเสียไหมคะคุณออน
<chuckles> ใช้เวลามัน
พอสมควรนะ
ก็พอสมควรอยู่นะ
ค่ะคราวนี้เผอิญองค์กรอสคหรือองค์การส่งเสริมโคนมเนี่ยก็มีงบประมาณหลายพันหลายหมื่นล้านมากเลยก็เป็นนโยบายที่คราวที่แล้วเราคุยกันว่าท่านพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9แล้วก็ส่ง พ่อของดร.สุทธิพรพ่อของดร.สะออนเนี่ยก็คือท่านยอดเอกสิทธิ์ลูกเยี่ยมเอกสิทธิ์ลูกพระปทุมเนี่ย
ครับ
ไปดูงานที่เดนมาร์กแล้วเรายังได้เงินกี่ล้านโครเนอร์น่ะมาตั้ง ก็เป็นนมไทยเดนมาร์กนั่นไงแต่นั้นก็เป็นไม่ใช่รัฐวิสาหกิจแต่อสคเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจซึ่งตอนนี้เราก็ต้องแจกนมเด็กใช่ไหม
ครับ
เด็กก็ไป มีเป็นพาสเจอไรส์เด็กก็กินที่โรงเรียน คราวนี้มันเป็นนมสดจริงๆนะทิ้งไว้ก็เสียคราวนี้นมมาไกลขนาดนั้นก็ไม่ไหวก็เลยเป็นนโยบายของอสคที่จะให้นมที่ไหนก็กินที่นั่นน่ะ
อืม อืม
นมหนองคายส่งเสริมประชาชนหนองคายนะคะนี่พี่ จะคุยกับเพื่อนที่เป็น รองกจย กรรมการผู้จัดการใหญ่ของธกส.อยู่ท่านพี่หนุ่มกระสาบนะคะว่า จะทำไงช่วยกันต่อไปดีนะคะในนั้นเด็กเกษตรด้วยกันธกส.นี้อยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ครับ
ออฟฟิศยิ่งใหญ่ใหญ่โตมากมโหฬารเลยนะคะก็คือนมตรงไหนให้ส่งเสริมให้ประชาชนเลี้ยง ส่งนมให้ โรงงานโคนมที่ในจังหวัด แล้วก็ทำออกมาผลิตออกมาแจกเป็นนมพาสเจอไรส์ให้เด็กกินแล้วกลับบ้านเด็กก็ต้องกินนมกล่องที่เรียกว่านม UHT อ่ะ
ครับ
คนแก่ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเงินที่กระทรวงศึกษาผลิตนั้นออกมาแล้วก็พวก องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นต้องจ่ายออกมาให้กับผู้เราก็ต้องไปวางบิลอะไรเงี้ยมันก็เป็นธุรกิจอันนึงมาอย่างน้อยเราส่งเสริมโคนมนะวันนี้Hand Health Natural เรามีบัวสต็อกอยู่บัวสวยมากเลยนะคุณออด
อืมครับ
ที่มันจะทำตุ๊กตาขายกับพวงกุญแจเราแบบกุ๊กกิ๊กเป็นสีขาวดำ
<chuckles> ครับ
ไม่ใช่สีแดงแบบไทยเดนมาร์กนะคะ สีขาวดำเป็นบัวจริงนะ
ครับ
เราก็จะให้ยืมวัวไปเลี้ยง
อืม
ก็เหมือนกับ เราก็ฝากเลี้ยงอ่ะพี่ตุ๊กเป็นสลากกินแบ่งไม่ใช่สลากแบ่งกินหมดรู้จักไหม <laughs> ก็กินแล้วก็แบ่งก็คือเราเป็นโรงงานที่เราก็จะรับซื้อทั้งหมด
ครับ
การันตีราคา ชาวบ้านก็ได้งานทำได้เงิน เราก็ถือว่ากระจายงานให้คนในหมู่บ้านในอะไรเลี้ยงตอนนี้ก็มี ปากโคเนาะสะไครหลายแห่งมากสนใจพี่เพิ่งจะอบรมของทีเซปนะของ ทีเซปนี่เป็นองค์กรเพื่อส่งเสริมการประชุมก็สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายได้เงินมา5รายการแล้วก็เราก็ส่งเสริมให้ทุกคนตอนนี้ทั้ง5โปรเจกต์เนี่ยที่อบรมกันไปแล้วเนี่ยก็ให้ถ่ายรูปสอนถ่ายรูป เพราะว่าเราเซลฟี่ถ่ายเราถ่ายหนองคายถ่ายอะไรรูปก็จะกระจายไปมันเหมือนกับ30 อรหันต์ของพี่พี่ให้เขาสัญญาเลยนะ1คนต้องไปสอนต่อ5คน
ครับ
แปลว่า1รุ่น30คนเราสอนคุณคุณต้องไปสอนต่ออีก5คนก็เป็นอีก150บวกเขาเอง30ก็เป็น
ครับ
180รุ่นละ180เซซะ200มันมาเกิน 200 5คนก็ได้เท่าไหร่ละคะ1,000คนละ การถ่ายรูปจังหวัดหนองคายต่างๆเนี่ยกระจายออกไปมันก็เป็นการ ประชาสัมพันธ์
ครับ
โดยต้นทุนถูกมากเลย นะคะ เนี่ยอันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังกันนี้ผลงานของท่านมีอะไรท่านไชยาพรหมมานะพอได้เรื่องกับปศุสัตว์ปั๊บ ท่านก็ สั่งเร่งช่วยเหลือพื้นที่ให้สั่งอธิบดีกรมปศุสัตว์เร่งช่วยเหลือพื้นที่กรมปศุสัตว์นี่อยู่ตรงราชเทวีนะคะ
ครับ
ตรงรถไฟฟ้าเลย สถานี BTS ราชเทวีเลยแล้วตรงนั้นจะคอนเน็กไป เป็น Airport Link ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นะเร่งรัดช่วยเหลือพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม เนี่ยเมื่อวานนี้พี่ตุ๊กไปส่งลูกสาวคุณหมอแอนน่ะ มาเยี่ยมคุณยาย บินกลับขากลับมาโอ้ตรงแถวแถว ที่มันมีหมู่บ้านเยอะๆน้ำเขาเรียกน้ำรอการระบายโอ้อุดรน้ำท่วมนะ
ครับ
คราวที่แล้วไปส่งใครเนาะก็เข้าพี่จะเข้าทางลัดหลังโรงเรียนราชินูทิศเนี่ยมันจะมีซอยชื่อพรหมประกาย
ครับ อืมครับ
โอ้โหมี โอ้ถือว่าท่านนายกเทศมนตรีของ เทศบาลอุดรนี่เทศบาลนครอุดรนี่เก่งมากเลยท่านก็ให้รถเอาไปยืนดักเลยห้ามเข้า เพราะมันสูงมากขนาดพี่ตุ๊กเอา
ครับ
Mazda BT 50ถือว่าสูงนะไปก็ยัง เกือบไม่ไหวถ้าเกิดวันนั้นเอา Altis ไปก็คงเป็น L จอด <laughs> น้ำท่วม มันพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องการระบายมากกว่า
ครับ
จำได้ไหมมีครั้งหนึ่งที่ท่านสมัยท่านนายกทักษิณน่ะ แล้วน้ำมันท่วมอุดรนานมากเลยเศรษฐกิจท่านก็มาเองเลยแล้วก็สั่งเจาะ ริงโรดตัดขาดเลยน้ำก็กระจายออกไปอ่ะ มันไปขังอยู่ในเมืองไง
ครับ
ซึ่งมันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจถามว่าน้ำมันมีไหนมันเป็นสสารไม่สูญหายไปจากโลกนี้มันก็ต้องไปเนาะ
ครับ
เราเจาะปั๊บก็ไปที่อื่นไปกระจายไปเลิกสวนไร่นาก็ยังดีกว่าไปขังอยู่ในเมืองไหมเศรษฐกิจมันพังหมด เนี่ยก็เป็นการแก้ปัญหาเร่งด่วนถือว่าคนแก้ปัญหาได้ก็เป็นคนเก่งนะคะ ท่าน รัฐมนตรีช่วยเกษตรท่าน รมช.ชัยยาก็สั่งให้ช่วยเหลือพื้นที่ทันที วันที่19กันยายน66นะก็คือปีนี้สั่งด่วนให้นายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์เร่งช่วยเหลือสัตว์ประสบอุทกภัย สัตว์ก็หิวนะมันเป็นถูกขังไว้ในพื้นที่ที่แบบเนาะน้ำมันท่วมเนี่ยจัดการด่วนนะคะมันจะได้ไม่ตายเนาะแล้วก็โดยสั่งการให้กรมปศุสัตว์จัดศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านปศุสัตว์ทั้งส่วนกลางทุกจังหวัด
ครับ
ติดตามสถานการณ์พร้อมช่วยเหลือ เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่นะคะและปล่อยขบวนรถหญ้าอาหารสัตว์พระราชทาน โอ้พระเจ้าอยู่หัวเรานี่มีพระเมตตาสูงมากนะท่านก็เป็น อาหารนอกจากให้อาหารคนนะ
ครับ
ให้อาหารสัตว์พระราชทานด้วยสนับสนุนเสบียงอาหารสัตว์ไปช่วยเกษตรกรก็ต้องช่วยกัน เยอะแยะมากมายนะคะคราวนี้ อันที่สำคัญที่สุดที่เป็นนโยบาย สำคัญของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง อันแรกคืออะไรคะ รัฐมนตรีพลังงานท่าน ให้
ครับ
ลด
น้ำมัน
น้ำมัน
ดีเซลอะไรนะ
น้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซิน แล้วก็พอดีเพื่อนเพื่อนที่เรียนบปอกับพี่เนี่ยท่านเป็นผู้ผอ.เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ก็เรียกไม่ถูกมันเหมือนกับกองทุนน้ำมันน่ะ
ครับ
นะท่านวิศักดิ์วัฒนศักดิ์ท่านนกกระแมวกับพี่เนี่ยพี่หมูนกกระแมวฟังดูตลกเนาะพอพี่บอกพี่อยู่นกกระแมวหัวเราะกันใหญ่เลยนะทำไมเลยนะพี่ขำเหรอ ก็มันไม่ใช่หมูนกกระแมวจริงๆคราวนี้จากท่านก็อันที่สองที่ช่วยเนี่ยก็คือ หนี้เกษตรกร
ครับพัก3 ปีใช่ไหมฮะ
พัก3 ปีไม่พอจริงๆแล้วมันมีนโยบายที่จะให้หนี้เกษตรกรอย่างธกส.อย่างไรเนี่ยโยนมาที่กองหนี้ที่เป็น
ครับ
0.25% นะที่ตอนนั้นประชาชน
อืม
ไป ร้องเรียนพี่ก็ซื้อกล้วยไปแจกเขานะมีแต่อันเล่าหน้าเล่าๆทั้งนั้น พี่ก็ซื้อไปแจกเขากล้วยหอมนี่แหละ
ครับ
กับพระก็พูดอย่างกล้วยหอมมันมีโพแทสเซียมกินแล้วก็จะมีกำลังมีโพแทสเซียมโซเดียมอะไรเยอะนะคะพี่ก็เนี่ยซื้ออยู่หลัง
ครับ
ร้านประจำอยู่หลัง วัดโพชัยนี่แหละ ก็ตอนนั้นเขาเพียงแต่ไม่ได้อยากให้ลดหนี้ให้เขาเพียงแต่ให้เหวี่ยงที่กองเนี้ยไปอยู่กองทุนหนี้เกษตรกรซึ่งก็ 0.25% ต่อปีรัฐบาลช่วยไงแต่ว่าอย่างว่ารัฐบาลคราวที่แล้วก็อาจจะ ยังไม่เข้าใจกันนะเรื่องมันเยอะเนาะก็เห็นใจกันอยู่แต่ตอนนี้ก็ช่วยละ3
ครับ
ปี อย่างน้อยเนี่ยจากปัญหาหนี้สินของเกษตรกรไทยนะซึ่งมีหนี้เฉลี่ยมากกว่า 450,000 บาทต่อครัวเรือน
อืมเยอะมากนะครับรายได้ก็น้อย
เยอะนะ ต่อครัวเรือนนะเฉลี่ยนะ
ครับ
รายได้นี่ก็น้อยมากเลยนะคะ เยอะนะ 450,000 ต่อครัวเรือนนี่เยอะไหมคะคุณนอน และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับรายได้
มากเลย ครับ
นะในการเปรียบเทียบเขาเรียกว่า comparative advantage นะคะอันนี้เป็นศัพท์เศรษฐศาสตร์นะพบว่าถึง 57% ของครัวเรือนมีหนี้สูงเกินศักยภาพของเกษตรกรและเกินครึ่งมีแนวโน้มต้องส่งหนี้ต่อไปสู่ลูกหลานแปลว่าลูกหลานเราเกิดมาที่ก็แบกหนี้แหละเอ้ยนะแบกหนี้หากเราไม่มีแนวทางแก้ไขที่ดีอยู่คือต้องแก้นะบัดนาว ก็คือ ถือว่าเป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายต้องวัดใจรัฐบาลว่าเริ่มเมื่อไหร่ รัฐบาลนี้ท่านไชยาพรหมมาก็บอกว่าอันนี้เป็นความสำคัญระดับต้นเลยนะคะ จึงต้องให้เกิดการพักหนี้เกษตรกรคิดว่าพักหายใจหน่อย3 ปีไม่ใช่นี่ทวงตลอดเวลามันไม่ไหวหรอก
ครับ อืม
นะบางทีแบบธกส.มาทวงนี่บางทีไปรษณีย์มาวิ่งหนีเลยนะ ดูไกลๆกัน
อืมครับ
ที่อีโตที่โตเจ้าบ้านเนาะโอ้ยตายละน่าสงสาร เพราะนั้นการพักหนี้คือพักภาระระยะหนึ่ง3 ปีให้เขาหายใจหน่อยคนเราไม่โดนทวงตลอดเวลาในสมองมันก็จะว่างพอไปหาได้หน่อยแล้วก็พี่ก็จะเอาวัวมาให้ยืมเลี้ยงนะ วัวพี่ต้องไม่โดนรถชนตายนะ ให้ยืมเฉยๆ
ครับ
แต่ลูกวัวยกให้
อืม
แล้วมีคนหนึ่งน่ารักมากเลยที่อยู่น่าจะอยู่ที่สักไครหรือปะโคยกมือขี้วัวละคะยกให้ค่ะถุงละ60เอ้ามันแพงอยู่เด้
ครับ
ขี้วัวเนี่ยถุงละ 60เด้
อืม อืมเป็นกระสอบขายเป็นกระสอบเลยไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับครับ
กระสอบละ60ไม่ถูกนะแล้วเราก็ไม่ได้แค่ตักใส่ถุงนั่นเองแล้วถ้าเกิดมันยังไม่แห้งมันก็หนักอยู่
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ขายได้อีกต่างหากแล้วก็ได้นมวัวแต่ว่าวัวหนึ่งตัว365วันเนี่ย นะคะคุณเดชาก็บอกว่ามันจะมีระยะพักท้องนะไม่ใช่มัน ตะบี้ตะบันมีนมเด้อ มัน210วันที่มีนมเพราะวัวต้องมีลูกไหม
ครับ
ถ้าไม่มีลูกจะมีนมไหมคะ
อืมมันธรรมชาติมันก็ต้องมีลูกก่อนถึงจะมีนมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่ ใช่มันก็ต้องพักท้องแน่นะไม่ใช่แบบโอ้โหออกลูกตลอดเวลาไม่ใช่
น้ำนม ครับ
พระราชินีมุมตัสเนี่ยทัชมาฮาลเนี่ย
อ่า
สวยมากสามีรักมาก เลยไปเสียชีวิตตอนมีลูกคนที่13มันแต่ก่อนมันไม่มีการคุมกำเนิดไงลูกมากอันนี้ก็ต้องให้เขาพักท้องบ้างก็คือใน210วันก็จะบีบนมออกมานะคะตอนพี่เรียนบัญชีนี่พี่ก็ดื้อๆนะที่เกษตรนะรู้จักเพื่อนเยอะไปหมดทั้งสัตวแพทย์ทั้งวิศวะทั้งทุกคณะเลยเด้ศึกษาศาสตร์พี่ก็ไปขี่ม้ากับเขาแล้วก็มันจะมีโคบาลนะเนาะโคบาลก็คือไอ้โค
อ่า ครับ
รักษาบริบาลโคก็เลยเรียกโคบาล
อ่าฮะครับ
นะ เนี่ยนะก็ไปขี่ม้ากับเขาขี่ม้ายิงปืนอะไรดาบสากลไปหมดคราวนี้ไปรีดนมวัวมันไม่ง่ายนะคุณออด รีดไม่ดีเจ็บมันดีดเอาเด้
ครับ
มันต้องมีวิธีกดแล้วไม่ใช่นมจะออกมาได้เดี๋ยวนี้เขาน่าจะใช้เครื่องอัตโนมัติแล้วล่ะ เนาะสมัยก่อนก็ยากอยู่เพราะฉะนั้นตราบใดที่น้ำนมหลังเราก็มีตังค์ แทนที่จะทิ้งที่ข้างหลังบ้านว่างๆเนี่ย
ครับ
นะคะก็มาติดต่อได้เลยนะคะที่โรงแรมรอยัลแม่โขงและโรงแรมรอยัลจอมมณีค่ะตอนนี้เหลืออีก2 นาทีเราจะคุยอะไรกันดี หลักการของกระทรวงเกษตรก็ต้องการให้เกษตรกรช่วยเหลือตัวเองได้คุณพ่อยืนบนขาของตัวเองคุณพ่อจำรัสชูกลิ่นจะพูดเสนอว่า ลูกเราตั้งมูลนิธิพ่อจำรัสแม่สุดาชูกลิ่นเพื่อสร้างรายได้ให้คนคือเราต้องการจะสอนเขาตกปลาไม่ได้ให้ปลาเขากิน
ครับ
พี่ให้ปลาคุณออสครั้งเดียวคุณออสได้กินในมื้อเดียว
นะฮะ
แต่ถ้าพี่สอนคุณออสหรือชาวบ้านตกปลานี่กำลังให้อาชีพ
ครับ
คุณกินได้ชั่วชีวิตเช่นเดียวกันเรื่องนมเนี่ยเป็นอะไรที่เรารับซื้อคืนทั้งหมดนะคะ
อืม
เนาะอันนี้ก็เหลืออีก
หมดไป
หนึ่งนาทีหมดเวลาพอดีนะคะแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าท่าน
เวลา หมดเวลาพอดีนะครับก็
รัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยเป็นคนที่สูงหล่อและภาษาอังกฤษดีมากเลยนะคะเชียร์นะคะท่านครับในฐานะที่เคยพี่ตุ๊กเคยทำงาน United Nations มาชื่อ United Nations Center of Science and Technology for Development เรื่องพลังงานนี่ค่ะกับสิ่งแวดล้อมกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับ
สำหรับเวลาสวทหนองคายสวัสดีค่ะ
ครับและวันนี้เวลาในรายการบอกข่าวเป็นโมงช่วง หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้านะครับก็ได้หมดลงแล้วนะครับวันพฤหัสบดีหน้าพบกันใหม่นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ